หลานของท่านด้วยนะครับ อย่าไปปีน
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2 นะคะมกราคม 2560 ดิฉันพัฒนาพรจันทประเทศชื่อจริงนามสกุลจริงสุภัสสร
กำแพง แก้วนะครับ บนระเบียงต่างๆนะครับอย่าไปปีนป่ายนะครับ ตกลงไปไม่คุ้มนะครับ
จันทประเทศ Facebook
จะบาดเจ็บกัน นะครับ แล้วก็จะทำให้
แล้วก็พัสสร 12 ไลน์
เกิดความไม่สมบูรณ์ในการมาเยือนวัดป่าภูก้อนด้วย
แล้วก็สุภัสสรศรีมังคละนะคะ YouTube ค่ะ
นะครับแทนที่
ได้มีโอกาส
ท่านจะได้รับสิ่งดีๆไปกับมี
มีบุญ ได้มากราบไหว้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูก้อนนะคะ
สิ่งติดใจ เรื่องอื่นกลับไปแทน นั่นก็เป็นสิ่งที่
เนื่องจากลูกหลานทุกๆคนได้เดินทาง
อยากจะฝากด้วย ส่งเสียงดังนะครับ อย่าไปส่งเสียงดังภายในนะครับ
กลับมาเยี่ยมเยียนนะคะ คุณยายและคุณแม่ของเขานะคะ
ก็ต้องขอ
ก็เลยได้กลับมา
ความร่วมมือท่านผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
เยี่ยมแล้วก็เลยได้
อย่าให้เด็ก
พาคณะลูกหลานเดินทางมากราบไหว้บูชาสักการะวัด
น้อยไปวิ่งเล่นอยู่ด้านใน ไปส่งเสียงด้านในที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ภูก้อนนะคะ ซึ่งอยู่เขตอำเภอนายูงจังหวัดอุดรค่ะ
ไม่ใช่สถานที่วิ่งเล่นนะครับล้มลงไปไม่คุ้มนะครับ
แล้วก็จะกลับไปที่ วัดผาตากเสื้อแล้วก็ไปกราบคุณย่าที่ศรีเชียงใหม่แล้วก็จะกลับอุดรเย็นนี้ค่ะ
ในเหลี่ยมในมุม ของภายในวิหาร ภายนอกวิหารนั้นจะค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไปโดนจุดสำคัญเข้า อันนี้ไม่อยากจะคิดนะครับดังนั้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วย สำหรับเด็กที่ร้องไห้จ้านะครับ ภายในวิหารก็ขอให้รีบพาออกไปเลยนะครับ ภายในวิหารอย่าโทรศัพท์นะครับ อย่าเข้าไปโทรศัพท์ด้านใน อย่าเข้าไปโทรศัพท์ด้านในเป็นอันขาดนะครับ และก็เสียงเรียกเข้านั้นถ้าหากเป็นไปได้ปิดซะนะครับ ก็จะดี นะครับ ปิดซะก็จะดีนะครับ จะได้ไม่ไปรบกวนนะครับพุทธศาสนิกชนท่านอื่นที่ประกอบศาสนกิจด้านใน
ก็ในปีใหม่นี้นะคะ ดิฉันขอกราบอาราธนาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโปรดประทานพรให้คุณพ่อคุณแม่
นะครับ อาหารน้ำดื่มไม่ให้นำเข้าในวิหารนะครับเพราะน้ำดื่มและก็
เพื่อนๆพี่น้องที่รักยิ่งนะคะ ลูกหลานที่รักยิ่งนะคะ ทุกๆท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อาหารของท่านนั้นในช่วงคนแน่นๆนะครับ
รุ่งเรืองร่ำรวยมีลาภยศสรรเสริญและก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถ
ก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันแล้วก็มีทำผู้หนึ่งผู้ใดเซ
นาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับ เมื่อไม่นาน